สวัสดีครับผม Boss Chewy นะครับผมก็วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับนี่นะครับเราจะไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหลายคนสงสัยว่าการที่ไปเล่นดนตรีร้านเหล้าเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างทำอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสเหมาะมากเลยเพราะว่าผมมีนัด audition กับร้านแถวย่านเกษตรร้านหนึ่งนะครับมีนัด audition ไว้ประมาณอ่าสี่ทุ่มครึ่งเกือบห้าทุ่มนะครับมันเป็นจังหวะพอดีเลยแหละเลยอยากจะให้ทุกคนนะครับมาดูกันว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับที่ร้านนะครับย่านเกษตรร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
Okay.
ก็กำลังออกจากคอนโดนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมาก จริงๆก็ เหนื่อยมากนะครับ ที่เราต้องแบกของไปทำงานทุกๆ คืนทุกๆวัน เราก็จะดูทางนี้ดีกว่า นี่คือสภาพไปทำงานนะฮะนี่คือกล่องนะฮะกล่องไม้นะฮะ ขออนุญาตเก็บของก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ร้านเลยละกันนะ นี่มือกลองอีกคนนะครับ วันนี้มาช้าจังเลยเฮ้ยตัดผมใหม่ด้วย เย็ดแค่ ทรงลากไซนะฮะทรงนี้ทรงลากไซใช่บอกว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้มาปิดเทอมของเด็กเกษตรด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่าขึ้นไปดูข้างบนกันว่าสภาพบรรยากาศเป็นยังไง แต่มันก็ร้านมืดอยู่นะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะเออเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะ ถึงร้านแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะนี่มือเบสนะครับมาแล้วนะฮะพกทีมนะฮะ
Okay.
นี่ก็มีคนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราขอเซตเครื่องก่อนแล้วกันนะครับผม เราใช้เป็น Sennheiser นะฮะตัวนี้นะฮะ อี ดับเบิลยู หนึ่งร้อยนะฮะไมค์ wireless นะฮะ สงสัยในกล่องมันเป็นอะไรใช่ไหมในกล่องเป็นแบบนี้ เป็นเครื่องรับสัญญาณนะฮะ มันจะไม่ค่อยชัดมาก นี่เบสอันนี้กลองนะฮะ ก็ แค่เราถึงเวลานะครับเราถึงเวลาเราก็จะเล่นเพลงตามที่เราเตรียมกันมานะฮะ คนก็ไม่ได้เตรียมหรอกฮะ หน้างานอย่างเดียว ผมขออนุญาตไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปให้ดู เอ่อบรรยากาศตอนที่เราไปออดิชั่นกันนะฮะ
Okay.
เดี๋ยวเจอกันใหม่แป๊บนึง อันนี้ก็เสร็จร้านแรกแล้วนะครับ โอ้โห เพราะว่าร้านมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะอยู่ตรงนี้เองนะฮะ จะอยู่ข้างหน้านี้นะฮะเอาให้ดู นี่ฮะข้างหน้า เออก็ มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เอาสรุปมีคนว่ะนะฮะอ้าว เวรละ แล้วเขานัดกูมาวันนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องติดต่อร้านก่อนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ผมติดต่อมาออพี่
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่โมงครับ
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
ใช่เนี่ยเลยมาแปดนาที พอดีไปเล่นมาเมื่อกี้
Forget solitaire.
ก็อยู่หน้าร้านแล้วนะฮะ อ๋อโอเคครับ ว้าว มาถึงร้านแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ยโกดังเกษตรนะฮะ บอกเลยว่า ไม่เคยมาร้านนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศตอนที่เราออกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน เดิมนะฮะ เอาเพลงแจ็ค
Two. One, two. Two, one, two. สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ โย่ สำหรับคนที่ยังไม่ลืมแฟนเก่านะฮะขอมอบเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับผม สวัสดีคนดังเกษตรทุกคนเลยนะครับผม โย่ ใครแก้วว่างอยู่เติมเลยนะฮะอย่าปล่อยให้แก้วว่างนะ ใจฉันเก่งกันเธอเพื่อเรื่องราวของเราฉันคงแพ้พ่ายแพ้ให้เธอทุกครั้งไม่ทำไม แพ้ เธอเท่าไรฉันคงจะได้ ว่าฉันจะเป็นยังไง จองวันนั้นเจออะไรกับยาไม่ได้ที่มาฉันฉายแสงแล้วก็เพื่อนในบรรดาที่ชอบอะไรยาชอบอะไรต่างที่มันเธอมากเกินมาเชื่อว่าวันลาที่ฟังเรื่องมาจากที่กระชังที่บอกให้ลอยเราเพียงเชื่อว่าใจ ไอ้ไง I go B K
อ่าเพลงฟังชิวๆกันว่าแล้วกันนะครับผมพร้อมได้ช่วยกัน เพลงนี้ทุกคนน่ารู้จักกันนะครับผม ลองได้ช่วยกัน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้าเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมทุกคน
มีขอไลน์อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวพี่นะ อันนั้นมันเป็นไลน์ร้าน
ได้ครับ
ของเราว่างวันไหนบ้าง
รอบไหนครับพี่ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมบอกในไลน์ก็ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ผ่านไปได้ดีนะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับ มีมีครับ ใช่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากครับพี่ครับผ่าน มีรอบ จะบอกให้ว่าผ่านนะครับตอนนี้ก็พอผ่านไปด้วยดีนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็จบไปแล้วครับการ audition นะครับ audition ที่ร้านโกดังเกษตรนะครับคอนเทนต์วันนี้นะฮะวันนี้ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะครับเลยมาเจอกันใหม่นะครับอยากทำคลิปอะไรก็บอกได้เลยนะครับฝากติดตาม Boss Chewy ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ